อ้าวเหี้ย ภาพไม่มาว่ะ ศาสตร์ภาพกูอยู่ไหน อ้าวไอ้เหี้ยภาพกูอยู่ไหน หรือกูเล่นอยู่อ่ะกูต้องออกอ่ะ อ่ะนี่ไงมาละ ปึ๊บ เอาลิงก์ให้กันยังไงวะ ผมเอาลิงก์ให้คุณยังไงครับเพื่อนครับ อืจะหาเจอไหม ผมนะ แล้วกูจะตีม Full HD ด้วยอ๋อนี่ไงแชร์เจอแล้ว เออ เอาไปเอาไป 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 อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะกระตุกไหมส่วนลองสวิตช์เพลง ไม่ลืมไม่ลืมลืม
Match found.
ฉันจะ เออ1080 p อ่ะ
Enough training. It's time.
กูอะจะกระตุกไหม <laughs> กูอะจะกระตุกไหมเฮียประเด็นอะ เออ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเล่น deathmatch อะ deathmatch มันไม่ตกเว้ยแต่ว่าถ้าเล่น competitive อะมันจะไม่เหมือน deathmatch อะส่วนใหญ่แล้ว competitive frame rate มันจะน้อยกว่าแต่ต้องดูว่า มันจะตกไหมถ้าเป็น competitive ฮะ
Omen wishes to be human, then he can die like one.
เฮ้ย ก็ไม่ได้กระตุกขนาดนั้นว่ะเฮ้ยไม่ตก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 เนี่ย เอาอะไรไปกระตุก ใช่ไหม ไม่ตกเลยตอนนี้ ไม่ได้เปิดไว้ กลัวกลัว panic ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ่ะเออ ไม่ได้กระตุกเลยนะ อ่า ไม่กระตุกไม่ ping
Show me a target.
เอาที่หัวกูเลยไอ้สัส ได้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  แต่ว่าแบบ
Bye.
โอ้โห โอ้โห
Ugh.
Spike down A.
ไม่ชัวร์ว่ามันจะกระตุกเพราะอะไรเลย
For you. Reloading. Here, catch.
One enemy remaining.
ยิงกูอยากไปเป้าเฮียอะไรมึงเนี่ยเพื่อน
Ugh. They were not good enough.
อ๋อแต่มัน delay อยู่ใช่ไหมเพราะกูตั้ง delay เอ้ยจริงๆกูไม่ได้ตั้ง delay ขนาดนั้นนะ
Time to stock back up.
ว่าไงน้อง Swiftplay มันออกได้ปะ โอเค ออกเดี๋ยวพ่อมึงเอาไม่ได้เฮีย ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งกูโยนเลย เอ้ยกู stream อยู่มึงเข้าไปดู stream กูเร็ว
Knock him down, Breach.
ส่งให้ในดิสส่งให้ในดิส
Enemy spotted A.
ส่งให้ในดิส
Spike down B.
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลื ม
Right there.
กูสวมเกราะเลย
Focusing.
ขอบคุณนะโคบไอ้เฮียช่วยกูได้เยอะ เฮ้ยตกใจหมดเลย ใครมันเอาไอ้เชี่ยอะไรเก็บไปวะ อ๋อสามอยู่ฝั่งนู้น ตายไหมให้ทายถ้ากูไปกูตายไหมให้ทาย ถ้ากูโหนสลิงไปกูตายปะมึงวะ
Enemy spotted A. My ult is ready.
30 seconds left.
No charges.
Spike planted.
Destabilizing.
Spotted A.
Can't use that.
One enemy remaining.
Who else?
Reloading.
ลงแรงไงแต่ว่า ลงแรงไม่รู้จะกระตุกไหมแต่อันเนี้ยไม่ตก
Defuse the spike. On my mark.
ไม่ได้เปิดไว้เลย น่าจะ100กว่ามั้ง ไม่แต่แบบก่อน ไม่ถ้าเล่นใน deathmatch อ่ะไม่ตกเลยคือถ้าเล่นใน deathmatch อ่ะ FPS กู เกือบ
I remember that one.
400นะแต่ว่า ถ้าเล่นใน competitive อ่ะ FPS กูประมาณแบบ200ประมาณนั้น drop มาครึ่งหนึ่งอะ
Can someone get this? Thank you.
Every choice matters.
แต่เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ลื่นเท่าไหร่
Die!
นี่ไงที่เอาไปดิ
Enemy spotted B.
ต้องเล่น
Gun here. Show me a target.
One enemy remaining.
Is ready.
My ult is ready.
Flawless.
Reloading.
อ่ะได้เร่ง
Last round in the half.
I didn't care how you do it.
นี่เลย
Just spend all your money.
มาเลย
Maybe buy a shorty or two.
กูได้ยินเสียงกิ๊กกูใส่ น้ำเมื่อไหร่จะ stream มาน้ำเมื่อไหร่จะ stream มา
Attackers, come on!
เออ อาจจะเป็นสตรีมเมอร์แล้ว
No distractions. Well fought.
Multiple enemies. Attacker spawn.
Spike down, attacker spawn.
Focusing. Destabilizing.
Not another step!
Careful here.
Stopping fire.
One enemy remaining.
Blocking sight.
You want to play? Let's play.
Reloading.
Let's pack it up.
ไม่เท่าไหร่
Switching sides. Point.
ตาท้ายละตาท้ายละ
Reckon we're just better, aye? Reloading.
No charges.
Need a drop. Reloading.
เริ่ม รู้สึกว่ากระตุก
Can someone get this? Thank you.
เริ่มรู้สึกว่าหน่วง เฮ้ยคอมกูมา stream ไม่ได้จริงวะหรือกูตั้ง encoder ผิดวะ เออแล้วกูต้องปิด stream กลางเกมเลยเหี้ยไม่ไหว ยิงไม่โดนเลยครับ
Stomp 'em! Blinding!
Dropping smokes.
Focusing. Breaking them.
เอาไปช่วย
Enemies and defender spawn. Spike planted.
Got three.
Here, down!
โอ้โหมันใช้ เพนตี้อะด
One enemy remaining.
ิ
Looks like I was.
Attackers win.
Do not fight us again.
จบจ้า
No charges left. No charges left.
อ้วนกูขอเล่นเกมก่อนไว้เจอกันเพื่อน เจอกันเว้ยเจอกันเว้ย วันที่วันอะไรวะ ออกมาออกมา